นอกจากนี้ก็จะพาไปชมฟาร์มกัญชานะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีเอามาฝากคุณผู้ชมกันรวมไปถึงช่วงยิ้มดังทอล์กนะฮะนี่เลยพี่ป๋องพระนกจากเกษตรลอยชาย Channel นะครับ
ดีใจครับดีใจไม่คิดว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้
จะพาไปชมบรรยากาศ
ที่สำคัญสุดคือปลากัด
มหกรรมสัตว์เลี้ยง
ได้รับถ้วยจากพระมหากษัตริย์
ที่จังหวัดราชบุรี
นะก็คือรัชกาลที่10 ของเรา
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
คิดเสียว่ามันจบแล้ว ค้นหาในแนวทางใหม่ จะเป็นอยู่อย่างนี้ทั้งปีหรือไร สิ่งไหนคือสิ่งหวัง
และช่วงนี้เป็นช่วงของ ฟาร์มรักปักยิ้มยิ้มยิ้ม เริ่มกันด้วยคลิปบรรยากาศโอ้โหสถานีรถไฟที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนั่นคือ ตลาด 5 นาที
คุณเปียกสวัสดีครับคุณเปียกครับ นี่คุณเปียกเจ้าของไร่กัญชานะครับ อันนี้ปลูกถูกต้องทุกอย่างถูกต้องนะฮะแล้วก็ผลิตนี่เป็นกิจจลักษณะเลย
ใช่ครับ
อันนี้ผมมาหาข้อมูลนะฮะก่อนที่คราวหน้านี้จะมาสัมภาษณ์นะมาคุยชีวิตคุณเปียกนี่น่าสนใจมากนะ
ได้
พระนางพญา มีบุญได้มา ฝากท่านดูแล วัดราชบูรณะสองแคว พิษโลกเมืองแม่ องค์พระนางพญา
สวัสดีครับ ผมป๋องพันนกแล้วครับผม วันนี้ ผมยืนอยู่ ตลาดกลางปลาสวยงามฟิตวิลเลจจังหวัดราชบุรีบ้านโป่งและวันนี้ที่นี่มีมหกรรมสัตว์เลี้ยงนะครับ เกษตรลอยชายจะพาไปชมกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ฟิตวิลเลจจัดขึ้นวันนี้ เขามีประกวดอะไรบ้างวันนี้ เห็นบอกมีปลาสวยงามมากมาย นกไก่เดี๋ยวไปชมกันแล้วกันครับผม
และที่สำคัญสุดคือปลากัด ได้รับถ้วยจากพระมหากษัตริย์นะก็คือรัชกาลที่10ของเรานะคือปลากัดเนี่ยเคยได้รับของถ้วยพระมหากษัตริย์เนี่ยมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าก็พักมาหลายปีเลย
ครับผมครับ
และปีนี้พระองค์ท่านก็โปรดเกล้าพระราชทานมาให้นะนับก็เป็นมงคลสูงสุดของคนปลากัดนะครับ
ครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นสิริมงคล
ก็
ให้เกษตรกร
ครับ
ผู้เลี้ยง
ครับ
ปลากัดสวยงาม
มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ ใครเป็นคู่ควงประจำ โชคดีเหนือใคร
ยิ้มดังหันษาเปี่ยมสุข
มายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุข
ยิ้มดังให้มีความสุข
Yo, yo.